นี่ฮาวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราชื่อมีคำศัพท์บทใหม่มาบอกเด็กๆค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า กวนเหนิง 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 ประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่า กินค่ะ กินในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ ชื่อ กินค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นคือคำว่า มอง ดูค่ะ ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า 看看看มองหรือดูค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นคือคำว่าฟังค่ะ ฟังในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า ทิ้ง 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 ฟังค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นคือคำว่าดมกลิ่นค่ะ ดมกลิ่นในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า ชิว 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 ดมกลิ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เราชื่อเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะว่าคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราชื่อจะเอาคำศัพท์เรื่องอะไรมาบอกเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ เราชื่อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน